สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เรามาส่องดูซิว่าคนรักเก่าที่เลิกไปแล้ว เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขาเขายังคิดถึงเราไหม เขาเสียดายเราบ้างหรือเปล่า เขาอยากกลับมาหาเราบ้างไหม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ อารมณ์ของคนส่องแล้วก็อยากรู้อยากเห็นประมาณนี้นะจ๊ะ บางคนก็เลิกกันไปนานแล้ว บางคนก็เพิ่งเลิกกันนะจ๊ะ อ่ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุท้ายสุดธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอดูพลังงานหลัก ความรักที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนว่าเป็นยังไง ความรักที่ผ่านมา คนรักเก่าก็ต้องจบกันไปแล้ว อ้าว มีความรักเหรอจ๊ะดินจ๋าพฤษภกันย์มังกร รักเขาแต่เขาไม่รักหรือเขารัก แต่เขาไม่ค่อยสนใจเรา เราก็ไม่ได้อยากจะอยากได้ความรักนี้นัก เราอยากคุยกับเขา เรามีความสุขทุกๆ ครั้งที่เราได้คุยกัน มีคนมาจีบคุณเยอะเลยนะ ถ้าคุณไม่เอา คุณก็เหนื่อยหน่อยนะ ไปรักคนที่เขาไม่รักเรานะนะหรือรักเราน้อยกว่าที่เรารักเขานะจ๊ะดินจ๋า อ่ะ ไปกันที่เขาล่ะ เดี๋ยวขอดูเขาก่อนนะ เขามี The Moon โอ้แม่เจ้า ถือดาบรอไว้เลย อ่า มีหนึ่งดาบเข้ามาอีกด้วย The Devil แม่เจ้า โอ้ คุณมีประโยชน์อะไรกับเขามั่ง โอ้โห ไพ่ของเขานะ น่าจัวมากเลย อ่ะ มา เด่นพฤษภกันย์มังกรค่ะ เป็นความรักแบบไหนกันนอมันเหมือนความรักครั้งนี้คุณให้ความรักค่ะ Ace of Cup รักเขาอาจารย์หนูรักเขา แต่เขาดูเมินเฉยค่ะ เขาคงไม่ได้อยากได้ความรัก เขาคงอยากได้สิ่งที่เป็นสิ่งที่สามารถตอบสนองอารมณ์ความรู้สึก บางคนอาจจะมองถึงเซ็กส์สิบแปดบวก บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขามีใครหลาย ๆ คนไว้ในชีวิต The Devil เนี่ยมันมองถึง The Devil Ace of Cup Seven of Swords โอ้แม่เจ้า The Moon ไพ่ของคนที่แบบ เขาไม่ได้รักเราป่ะ แต่เขาอยากได้เราอ่ะ เออ เขาอยากสิบแปดบวกกับเรา เขาพร้อมบวกกับเราเลย อารมณ์นั้นไหม คือคุณน่ะ เป็นคนที่แบบทุ่มเทอ่ะ คุณเป็นคนทุ่มเทความรัก แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ความรักตรงนั้น คุณรู้อ่ะ คุณอาจจะรู้ทั้งรู้อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วว่า ความรักนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณเห็นเป็นรูปธรรม เขาอาจจะบอกชอบเรานะ แต่เขาพูดจริงหรือเปล่าไม่รู้ เขาอาจจะชอบจริง ๆ แต่ก็ไม่ได้ชอบเราในความเป็นเรา แต่ชอบเราที่เราสวยเซ็กซี่ร่างฉ่างดีอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันมองถึงความรู้สึกที่ชอบเหมือน หรือคุณก็ได้นะ ไพ่เป็น vice versa ได้นะ รักนี้มันดูเหมือนไม่ได้จริงจังจริงใจมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าจ๊ะ The Moon เนี่ยความรักลับๆเนี่ย อ๋อเจ็ดดาบ เขาแอบคนของเขา มา มาคุยกับเราหรือเปล่า ความรักมันเป็นแบบไหนเหรอ เป็นแบบว่าเราทุ่มกายทุ่มใจ แต่เขาทุ่มแค่ ทุ่มแค่กะความต้องการ หรืออาจจะรู้ทั้งรู้ว่าเขามีคนอยู่แล้วก็เราก็ยังเดินเข้าไป เราคิดว่าจะเอาชนะใจเขาได้ด้วยความดีด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกของการที่แบบเขาเขาอาจจะไม่ชอบคนดีก็ได้นะ เขาอาจจะชอบคนที่แบบ สิบแปดบวกเก่งๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> บางคนเขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วไงเขามีคนดีเขาอาจจะไม่ชอบคนดีอ่ะ อารมณ์นั้นหรือเปล่า เออ เขาอาจจะอยากได้แค่แบบความต้องการความปรารถนา เออ นั่นจ้ะ อ่ะทำไมเลิกกันล่ะทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกัน มันดูแล้วมันไม่ชัดเจนสักที และเขาก็เหมือนไม่ใส่ใจเรา เขาก็ดูนิ่งๆนะ เขาก็ดูเหมือน คือมันมองแล้วมันเหมือนไม่ใช่คนรักกัน เออ มันมองแล้วมันเหมือนความรู้สึกของคนที่แบบ เขาอยากได้อะไรในความสัมพันธ์ ทำไมเลิกกันเหรอ มองถึงการตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกและความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์บ่อยๆ ซ้ำๆเดิมๆ จนคุณรู้สึกว่าการอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ความรู้สึกในใจที่มีความสุข ไม่ได้ความรู้สึกที่มัน in love รักตัวเองดีกว่าไหม เออ คุณก็อ่านออกนะ ไม่ใช่ว่าคุณอ่านไม่ออก ไอ้ความเฉยเมยถามอะไรก็ไม่ตอบ คุยอะไรก็ไม่ตอบ ถามคำตอบคำถามวันนี้ไปตอบศุกร์หน้า ถามเสาร์นี้ไปตอบเสาร์หน้า อารมณ์นั้นนะเปล่า อารมณ์นั้นไหม อารมณ์เหมือนแบบว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราเลยอ่ะ เหมือนถ้าเขาอยากคุยเขาก็คุยกับเราอ่ะ ถ้าเขาไม่อยากคุยเขาก็ไม่คุยกับเราอ่ะ คุณเลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวคุณก็มีค่านะ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณก็เจอความสัมพันธ์ ดูคนมาก็เยอะ ผ่านมาก็แย่ในชีวิต เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าตัดเถอะ อย่าไปอยู่เลยกับความสัมพันธ์แบบเนี้ย รักตัวเองดีกว่าไหม ถ้าในเมื่อเขาไม่ชัดเจน เขาไม่รักเรา เขาไม่ให้สถานะเรา เขาไม่ให้อะไรกับเราเลย ก็ตัดสินใจเดินออกมาเถอะ อารมณ์เนี้ย คิดเยอะนะคุณนะคิดเยอะ คิดมาก คุณรู้ บางคนอาจจะถูกหลอกอยู่ในความสัมพันธ์ว่าเราจะรักกัน เราจะจับมือกันไปรอฉันนะ รอเราจะแต่งงานคำมั่นสัญญา คำพูดโกหกหลอกลวง ขายฝัน หรือเราฝันไปเอง หรือเราคิดไปเอง ว่าเขารักแต่การกระทำมันมองไม่เห็นว่ารัก คุณทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจ เขาทุ่มอะไรให้บ้าง ไม่มี บ่เห็นเลย อืม บางคนแบบว่าอยากให้เราอยู่ตรงนี้ รักเราเหลือเกิน อยากให้เราเคียงคู่กันไปนานๆ แต่สิ่งที่เขาทำกับ กับมันตรงข้าม ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาพูดนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ คนที่กิน คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นถ้ากรกฎมีนพฤศจิก เมถุน ไม่ใช่เมถุนสิมีนมีนมีนมังกร ตุล พฤษภ และใครก็ได้ที่ไม่ได้เปิดมาเห็นโอเคไหมอ่ะ ส่องคนรักเก่าเฮาอยู่ไปดูเขาสิ ไปดูชีวิตเขาสิเป็นยังไงบ้างที่เขาไม่มีเราที่เราเลิกกับเขาไปแล้วเนี่ยชีวิตเขาไม่มีเราชีวิตเขาเป็นไงเขาเสียอกเสียใจบ้างไหมเขาเสียดายเราบ้างไหมเขาอยากได้เรากลับคืนไปบ้างไหมเขาอยากง้อเราบ้างไหมส่องคนรักเก่าเฮาอยู่ธาตุดินพฤษภกันมังกร หนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกกันยานะจ๊ะ เขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาเราก็มีความสุขดีนี่นะใช่ justice คนคนนี้นะหมาย justice มันหมายถึงคนที่ให้ความเท่าเทียมแต่อาจารย์มองไพ่ใบนี้ไม่ใช่ความเท่าเทียมเพราะอะไรมันเป็นคนที่ถ้าเราดีกับมันมันก็ดีกับเราถ้าเราไม่ดีกับมันมันก็ไม่ดีกับเราถ้าเราทักมันมันก็คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนที่เขารักกันเขาก็ไม่ทำกันอย่างนั้นปะความเท่าเทียม อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า อารมณ์ประมาณเหมือนเขาต้องการให้เราใส่ใจเขาเขาถึงใส่ใจเราเหรอ มันเหมือนความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูเย็นชาดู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 ฉลาดหลักแหลมดู เหมือน มีเหลี่ยมนิดๆนะ ในความรักในตัวเขาเองนะตอนนี้เขาอาจจะมีตัวเลือกเขาอาจจะเป็นคนที่ มีบุญมีวาสนา เจ้าขุนมูลนายคนเขาหาเขาเยอะอ่ะมันมองถึงคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ได้เอาความรู้สึกเอาความต้องการมากว่าฝากไว้กับใครโอเคไหม คุณอาจจะดิวกับราศีตุลออกอาการเหมือนคน ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวหน่อยไม่หน่อยอะมากทีเดียวนะจ๊ะอ่ะเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงไหม เขาก็อยากส่งข้อความหาคุณเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้คิดถึงเซ่ทำไมจะไม่คิดถึงแต่ไม่ได้ความคิดถึงเหมือน เหมือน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 ความคิดถึงที่เขาค่อนข้างจะเฉยชาเย็นชาไว้จบไม่สวยละตอนจบอะคิดถึงไหมก็คิดถึงนะแต่เขาบอกว่าเขาสลัดคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ ใช่บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันเลยนะแต่ว่าเขาเอาคุณออกจากความทรงจำไม่ได้เลย เขารู้สึกถึงความอาลัยอาวรณ์ความต้องการแรงดึงดูดมันมีแรงดึงดูดมหาศาลที่ไม่อาจลืมเลือนใครสักคนหนึ่ง จ้ะมันเป็นความรู้สึกว่าเออ คิดถึงมันลืมปกติถ้ามีคนเข้ามาก็จะลืมคนคนนั้นได้ง่ายแต่นี่มันลืมบ่ได้เลย อารมณ์แบบนั้นอยากหลุดพ้นเขาอยากหลุดพ้นค่ะ เขาเสียดายคุณบ้างไหม เขาเสียดายคุณบ้างไหม เสียดายบ้างไหม เขาเสียดายคุณบ้างไหม ก็มีบ้าง ก็มีบ้าง ใช่ ก็มีบ้างความปรารถนาความเสียดาย ความต้องการ ความที่อยากมีกันและกันไว้ แต่เขารู้ว่าในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยาก นะ มันในความเป็นใครมีครอบครัวมีลูกสองคน คนที่คุณดิวโดยมีครอบครัวมีลูกสองคน หรือตัวคุณเองมีครอบครัวมีลูกสองคน คิดถึงเขาเสียดายคุณบ้างไหม ก็เสียดายนะ ก็เสียดาย ก็มีความเสียดาย แต่เขามีอย่างอื่นทำมากกว่าความเสียดาย เขามีสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ เขามีสิ่งที่เขาต้องหนักอกหนักใจ เขาไม่ได้มีความรักเป็นสารตั้งต้น เหมือนคนเราโอ๊ยรักเหลือเกินอยากได้เหลือเกินเขาไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้น เขาโฟกัสงานเงินชีวิตปากท้อง แล้วก็ความทุกข์ของเขาเป็นหลัก เสียดายไหมก็เสียดาย สมหน้ามัน ก็เสียดาย <laughs> เออ เขามองคุณเป็นคนยังไง ที่ผ่านมาเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีคนมาจีบเยอะแยะเลยก็ได้นะ เขามองคุณว่าคุณอาจเซนซิทีฟกับอะไรหลายๆอย่าง เขามองคุณว่าคุณ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีไหวพริบ คุณเขามองคุณว่าคุณน่ะ น่ารักเหมือนกัน น่ารัก เออ เขามองว่าคุณเป็นคนช่างเลือก เขามองว่าคุณเป็นคนมีเซนส์ดี เขามอง เขาอาจจะมองอีกแบบก็ได้นะ เขาอาจจะมองว่าคุณอยากจะ commit กับเขา เพราะอยากให้เขา แบบชอบเขาเพราะเงินของเขาหรือเปล่า ชอบเขาเพราะว่าอยากให้เขา support หรือเปล่า ชอบเขาเพราะว่าเขามองว่าคุณมีตัวเลือกด้วย จริง เขาไม่แน่ใจในตัวคุณว่าคุณน่ะชอบเขาจริงๆ รักเขาจริงๆ อืม ใช่ เขาอยากจะดูคุณไปก่อนเรื่อยๆ นะ อ่า อืม เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้บ้างไหม เดี๋ยว อ่า The Hierophant พระสังฆราชขึ้นมาเลย เขาอยากกลับมาบ้างไหม อยากสิ ทำไมจะไม่อยากค่ะ อยากกลับมานะ อยากให้คุณกลับมา เออ อยาก โอ้ย เขาคิดถึง เขามีความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เขามีความรู้สึกว่าคุณ คุณรักเขานะ ตอนที่อยู่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่ตอนที่คุณจากไป เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เติมเต็มคนอื่นได้ดี มีความบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนรักเก่า หลายปีดีดักมาก เป็นอายุต่างกัน เออ อืม โห ยากนะ อยากมากด้วย อยากได้ เขาเพิ่งตระหนักได้ว่าคุณค่าของคุณมีมาก อืม คิดถึงเหลือเกิน อืม อยากกลับมาด้วย อยากจะ อยากจะให้ไปขอพร เขาอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อะไรมาดลจิตดลใจ ให้คนคนนี้กลับมาตรงนี้อีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ทำ เขาจะง้อคุณไหมล่ะ เขาง้อไหม โห ถือดาบขึ้นมาซะแบบนี้ ตัดสินใจยากอยู่ค่ะ ถือดาบความปรารถนามี ความต้องการมี โห อยากง้อหน้าดูเลย อยากง้อเหมือนกัน แต่เขามองว่าบางครั้งตอนนี้ คุณอาจจะไปไกลเกินเอื้อม แล้วเราห่างกันมานานแล้ว เออ เขามองว่า คุณน่าจะมีใครใหม่ๆในชีวิตแล้วอะ เออ เขารู้ไหมว่าคุณเลิกกับเขาเพราะอะไร เขารู้ไหมว่าคุณเลิกกับเขาเพราะอะไร เขารู้ไหม เขารู้ไหมว่าเราเดินจาก เขารู้ว่าคุณทุกข์ เขารู้ว่าคุณทุกข์ เขารู้ว่า เขารู้ว่าคุณหงุดหงิด เขารู้ว่า เขารู้ไหมว่าคุณเลิกกับเขา เขารู้ค่ะ เขารู้ เพราะว่าคุณ เขารู้ว่าคุณอาจจะ อาจจะไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่อยากจะเสียสละตัวเอง ไม่ คุณเป็นคนรักครอบครัว รักพ่อ รักแม่ รักพี่ รักน้อง และคุณอาจจะรู้ว่าเขาก็มีคนที่รักครอบครัวเช่นเดียวกัน ปัญหาและอุปสรรคมันมี เขารู้ไหมว่าคุณเดินจากไปเพราะอะไร รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ Emperor รู้ รู้ แต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรค่ะ อืม อ่ะ หมดบุญหมดวาสนาหมดกรรมซึ่งกันและกันยังเนี่ย เก็บกอดกันไว้ในใจค่ะ ในใจ เก็บกอดกันไว้ในใจ เฝ้ามอง เฝ้ารอคอย เฝ้าได้แต่ทำใจ ทำเพราะนั้นคือการทำใจ อยากคุยด้วยมากแค่ไหนก็ตาม อยากสื่อสารมากแค่ไหนก็ตาม แอบมองอยู่ ที่ไกลๆ เขารู้ว่าคุณไปไกลเกินที่เขาจะไกวกว่าแล้วค่ะ อารมณ์นี้นะจ๊ะ อืม ตอนนี้ถ้าเขาเห็นคุณอ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้ที่เขาเห็นคุณสามทุกเขาบางคนยังเป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มไลน์เพื่อนฝูงเดียวกัน ยังเขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเสียดายมาก เสียใจ มากๆ เสียดายมากๆ ที่เขาไม่ทำอะไร ใช่ เขารู้สึกว่าคุณมีพัฒนาการแห่ง แห่ง บางคนแบบมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น พัฒนาตัวเองไปไกล เป็นคน friendly เสียดาย เสียใจ บางคนอาจจะเคยสัญญิงสัญญาถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวแล้วมันพังทลายไปหมด เพราะความเอาแต่ใจ เพราะความเห็นแก่ตัว หรือเพราะการไม่ทำอะไรของอีกฝ่าย นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์ที่เป็นรักเก่าหน่อย นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่าไปเถอะเป้าหมายคุณในชีวิตอยู่ที่ไหน เริ่มต้นใหม่ซะ เตรียมตัวในการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ นะจ๊ะ ชีวิตคุณโอเค ทุกวันนี้ ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไรเลย ฉันโอเคดี ฉันมีความสุข ฉันมีเป้าหมายในชีวิต ฉันกำลังเดินไปข้างหน้า ฉัน ฉันก็อยู่ของฉันได้ ถ้าเธอไม่ทักฉันก็ไม่ทัก ถ้าเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุย ทุกอย่างมันก็คงจบลงแล้ว ถึงการกลับมาคุยเพื่อขอโอกาสหรืออะไร ในความสัมพันธ์นั้นมันก็ไม่มีอีกแล้ว stop แล้ว stop stop ทั้งๆที่เคยแบบยังคิดถึงคำมั่นสัญญากันอยู่เลยนะ ไพ่บอกว่าไปเถอะค่ะ ไปกับชีวิตของคุณที่คุณคิดว่ามีความสุข อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขอยู่ไป อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขทำไป ทำอยู่ในความสุขโดยที่ไม่ได้อยู่บนความทุกข์ของชาวบ้าน ก็ทำไปนะจ๊ะ ดินจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y หรือไม่ก็ข้างล่างที่คลิปอาจารย์เนี่ยใต้คลิปเนี่ยมีแอดไลน์มานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ